เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับ มื้อนี้มากินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง คนละ 250 บาทครับผม แซ่บๆ ครับ หลังจากกินส้มตำมาซุมื้อหลาย มื้อนี้ก็เปลี่ยนรสชาติ กินปลาหมึกพี่น้อง หรือว่ากุ้งย่างก็หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ของสดๆ ใหม่ๆ พี่น้อง ชอบที่สุดก็คือกุ้งแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เปลี่ยนรสชาติเนาะพี่น้อง หลังจากกินหมกปีบ่ เป็นหมกหน่อไม้บ่ ส้มตำจั่งซี้แหมพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์ก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง คนละ 250 บาทเนาะ กินตามจนอิ่มพุ้นล่ะพี่น้อง ขีดละบ่กี่บาทเนาะพี่น้อง ถือว่าถูกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมึกก็ตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง แซ่บๆ ครับพี่น้อง มาเด้อครับ กินด้วยกันครับผม นี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มานั่งกินอยู่ใกล้ๆ ที่ทำงานนี่แหละพี่น้อง ร้านบุฟเฟ่ต์เนาะ หรือว่าเขาเอิ้นจั่งใดล่ะพี่น้อง ผมก็บ่รู้คือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นขายเป็นขีดเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะปลาหมึก แล้วก็กุ้งพี่น้องเอ้ย อยากส่ำใดก็เอามากินได้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะ มื้อนี้ก็สิขอตัวแหละพี่น้อง เดี๋ยวกินให้อิ่มๆ ก่อน <laughs> ขอบคุณกันแล้วกันเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไก่จ๋าก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชม มื้อนี้สวัสดีครับ